สวัสดีค่ะ พบกับรายการตีซี้ตีสนิทกันเช่นเคยค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมได้ไปรู้จักและตามติดการทำงานของเหล่าดารานักร้อง และศิลปินคนดังที่คุณชื่นชอบ ให้ได้รู้เบื้องลึกและพูดคุยกันแบบใกล้ชิดสุดๆค่ะ และเพลงที่จบไปเมื่อต้นรายการนั้นก็คือเพลงคิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงทุกวันเพลงคิดถึงดังๆ จากหนุ่มณัฐ ศักดาทรค่ะ ที่เพลงนี้ฮิตติดปากไปทั่วบ้านทั่วเมืองค่ะ และในวันนี้ค่ะเรามาอยู่กันที่งานรักดังดังในวันดีดี 124+5 ที่ลานสยามดิสคัฟเวอรี่ค่ะ ซึ่งงานนี้ค่ะกลุ่มแฟนคลับคนรักณัฐนั้นร่วมมือกับผลิตภัณฑ์ถั่วลันเตาอบกรอบกรีนนัทตั้งใจจัดขึ้นเพื่อเป็นของขวัญสุดพิเศษมอบให้กับหนุ่มณัฐ ศักดาทรศิลปินที่เขารักเอ้ยตายแล้วค่ะคุณผู้ชมน่าปลื้มใจแทนจริงๆ
คิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆ เพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
สำหรับงานในวันนี้ก็จะมี
ถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆ
และนอกจากจะได้เล่นเกมเพลิดเพลินเจริญจิตกันไปแล้วมาต่อกันที่นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นบูธอะไรเราไปดูกันค่ะ
คือซื้อของที่ของน้องณัฐเนี่ยนะคะ ซึ่งเขาไปประมูล แล้วก็แฟนคลับเนี่ยประมูลได้ในงานต่างๆเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วแฟนคลับเนี่ยก็เอาของพวกเนี้ยมาให้ทางคลับอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะประมูลกลับไปอีกทีหนึ่งเอาเงินเข้ากับการกุศลนะคะ
อีกไม่นานนะ ไม่ช้าไม่นานจะเป็น
โอ้โอแล้วที่นี่ล่ะคะคือบูธของอะไรคะคุณพี่
เป็นซุ้มที่เอาเสื้อผ้าของณัฐที่เคยใช้มาแล้วนำมาให้มา reuse ใช้ก็แฟนคลับก็ซื้อกันได้ แต่จำกัดรอบละหนึ่งชิ้นก่อนเท่านั้น ราคาเริ่มต้นที่มีตั้งแต่นี่ค่ะ 100 บาท 150 200 250 300แพงสุด 1,500 บาท เป็นเสื้อสูทนี่นำเสนอ ใช่หรือเปล่า นี่ตัวนี้ นี่1,500 บาทนะคะ เป็นตัวที่พี่ณัฐเคยใช้งานจริง ๆ แต่ว่าเสื้อผ้ามีเยอะมากก็เลยนำมา reuse ให้แฟนคลับได้ซื้อไปบางคนอาจจะใส่ได้หรือไปสะสมก็ได้
คิดถึงแค่ไหนขอ
ซึ่งรายได้ทั้งหมดที่ได้จากงานในวันนี้รวมถึงกำลังศรัทธาจากเหล่าบรรดาแฟนคลับคนรักณัฐทั้งหมดนั้นจะนำไปมอบเป็นการกุศลแด่โรงเรียนเศรษฐเสถียรโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ขอปรบมือดังๆให้กับวันดีๆวันนี้ด้วยค่ะ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
Oh babe.
งานวันนี้นะคะแฟนคลับขอบอกความรู้สึกผ่านรายการของเราไปถึงศิลปินที่เขารักอย่างหนุ่มณัฐ ศักดาทรด้วยเขารู้สึกยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
คือเขามีความมานะเท่าที่ดูเขา ฝึกฝนมีความมานะแล้วเป็นคนดีอ่ะหัวคิดความคิดดี
เขามักจะมีความคิดดีๆแบบมาให้เรา ได้แง่คิดอะค่ะในการใช้ชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอให้พี่ณัฐรักษาสุขภาพนะคะเพราะว่าทำงานหนักมากเลยค่ะ
วันนี้นะคะเป็นงานสำคัญของ พวกเราเลยค่ะ เป็นงานรักดังๆในวันดีๆ 124+5 ของพี่ณัฐ ศักดาทรค่ะ
เป็นตั้งแต่ตอนที่พี่ณัฐอยู่ในบ้านนะคะ
ก็ เกือบ 5 ปี
เกือบ 5 ปีคือตามมาตลอดแล้วค่ะตั้งแต่ตอนอยู่ในบ้านเลย
ถ้าเป็นนุกชอบตั้งแต่ความคิดเขาอะค่ะ คือตอนนั้นที่เราติดตาม AF4 ก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะ ประทับใจใครมากขนาดนี้ แต่เพราะว่าตัวของณัฐเองเราไม่เราเห็นว่าเขามีความพยายาม เป็นคนที่มีความฝัน แล้วก็มุ่งมั่นกับสิ่งที่ทำมาก แล้วก็เป็นทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการดำเนินในการทำอะไรทุกสักอย่างหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าตัวณัฐเองอะค่ะ
คือเวลาพี่ณัฐทำงานเนี่ยพี่ณัฐจะทำทุกอย่างเหมือนมืออาชีพ เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบว่าเราก็ได้แต่มองด้วยสายตาแบบโอ้เก่งเนอะชื่นชมอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีอะไรหลุดเท่าไหร่อะค่ะ ก็ ขอให้พี่ณัฐทำตามความฝันที่ตัวเองฝันไว้ตอนนี้ก็เริ่มเหมือนไปได้สวยแล้วก็ขอให้พี่ณัฐแต่ว่า เป็นศิลปินที่ มีคืนคนชื่นชอบและมีผลงานดีๆออกมาให้พวกเราบ่อยๆค่ะ
รักเยอะนะ
รักเหมือนกัน แล้วก็ขอให้ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ณัฐหวังไว้ทุกๆอย่างเลยนะคะ ทั้งงานเพลง หรือว่างานอื่นๆที่กำลังจะเข้ามาขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของณัฐด้วยค่ะ
ก็จะคอยเป็นกำลังใจให้พี่ณัฐเสมอนะคะ สู้ๆ
คิดถึงฉันไหมคนดี
แต่ความบันเทิงของงานนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชม ช่วงหน้าจะสนุกและกรี๊ดกราดแค่ไหนห้ามพลาดค่ะ
ดังเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี ฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินา
ทีบอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟัง
และตอนนี้ค่ะเรายังอยู่กันที่งานรักดังๆในวันดีๆ 124+5 ในงานที่คราคร่ำไปด้วยเหล่าบรรดาแฟนคลับคนรักณัฐที่พร้อมใจการจัดงานนี้ขึ้นโดยมีกรีนนัทถั่วลันเตาอบกรอบที่หนุ่มณัฐนั้นเป็นพรีเซนเตอร์มาร่วมงานในการกุศลครั้งนี้ด้วยน่าปลื้มใจจริงๆค่ะ
การได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
อ้าวแล้วนั่นต่อแถวยาวเหยียดขนาดนี้อยากรู้ว่า รออะไรกันคะเนี่ย
ไม่ช้าไม่นานจะเป็นเวลาที่เรา
อ๋อทราบแล้วค่ะคุณผู้ชมว่าที่ต่อแถวกันยาวเหยียดขนาดนี้เพื่อรอรับของที่ระลึกที่คุณพ่อของหนุ่มณัฐนั้นสั่งทำมาจากญี่ปุ่นโน้นเอ๊ะคุณผู้ชมคะแล้วกล่องที่เขาได้มามันคืออะไรล่ะ
ของที่ระลึกชิ้นนี้นะคะ คุณพ่อนะคะได้สั่งทำเป็นพิเศษให้กับน้องนะคะให้น้องณัฐ ศักดาทรนะคะ คือซึ่งสั่งทำมาจากญี่ปุ่นโดยตรงเลยค่ะ ก็คือเอาเพลงน้องที่ฮิตติดชาร์ตทั้ง4เพลงอะค่ะ ก็มีดับไฟด้วยน้ำมัน คิดถึงดังๆ ไม่มีพรุ่งนี้นาทีเงียบงันค่ะ มี4แบบ4สีค่ะ ตามชื่อเพลงต่างๆ ทั้ง4เพลงเลยค่ะ
คิดถึงฉันไหมคนดี
ถือว่าเป็นของที่ระลึกจากหนุ่มณัฐนะคะที่แหมสุดยอดมากๆเลยค่ะและนอกจากนี้ค่ะยังได้เปิดรับบริจาคเงินเพื่อทำบุญเป็นการกุศลอีกด้วยอ้าวทำบุญค่ะทำบุญ
ฟังยิ่งทำให้นอนฝัน
โอ้ว้าวและตอนนี้หนุ่มณัฐ ศักดาทรพ่องานของเราก็เดินทางมาถึงงานแล้วล่ะค่ะจะรอช้าอยู่ใหญ่เข้าไปพูดคุยตีซีตีสนิทกับเขาเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีรายการตีซี้ตีสนิทนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมณัฐ ศักดาทรนะครับ ที่งานวันนี้เป็นงานที่พิเศษมาก Happy Birthday อยู่ข้างหลังเป็นงานวันเกิดเพื่อการกุศลของณัฐนะครับ ที่มีชื่อว่ารักดังๆ ในวันดีๆ 124+5 โอ้โหชื่อยาวมากนะครับ แต่เหตุที่เป็น 124+5 เนี่ยเรามีคอนเซปต์ก็คือ 124 เนี่ยมาจากวันเกิดของณัฐก็คือ 24 มกราคมนะครับ แล้วก็บวก 5 เนี่ยมี 2 ความหมายด้วยกัน เพราะว่าวันนี้วันที่จัดวันนี้คือวันที่ 29 ไม่ใช่วันเกิดจริงๆคือวันเกิดจริงๆผ่านมาแล้วก็ผ่านมา 5 วันก็คือบวก 5 และอีกความหมายของบวก 5 ก็คือปีนี้เป็นปีที่ 5 ในวงการของณัฐด้วยนั่นเองครับ แล้วก็กิจกรรมในวันนี้เนี่ยก็มีมากมายนะครับ ซึ่ง มีตั้งแต่ซุ้มเกมนะครับ ซุ้มที่ขายเสื้อผ้าของณัฐที่ณัฐเอามาขายประมาณ 150 ตัวด้วยกัน แล้วก็มีการแบบว่าซื้อสลากที่มาลุ้นรับรางวัลเป็นเจ้าของของประมูลที่แฟนคลับเขาเคยประมูลมาจากงานต่างๆ ประมาณ 10 กว่าชิ้นครับบางชิ้นเนี่ยประมูลราคาเป็นหมื่นบางชิ้นประมูลราคาเป็นแสน แต่วันนี้ก็คือแบบให้คนมาซื้อสลากแบบราคาแบบ 50 บาท 80 บาท แล้วก็ลุ้นเป็นเจ้าของได้อะไรเงี้ยก็คือแบบคุ้มมากๆแต่ก็คือแบบรายได้ทั้งหมดจากงานวันนี้ก็คือมอบให้การกุศลมอบให้โรงเรียนเศรษฐเสถียรครับผมแล้วก็ นอกจากนั้นก็จะมีเป็นมินิคอนเสิร์ตแบบอะคูสติกมาร้องเพลงชิลๆสบายๆให้ฟังกันด้วยครับจริงๆแล้วงานวันเกิดเนี่ยครับทางกลุ่มแฟนคลับเขาก็จะจัดให้เป็นประจำทุกปีอยู่แล้วคือจะเป็นธรรมเนียมเลยแหละว่าทุกๆปีเราก็จะมาเจอกันในช่วงวันเกิดอาจจะไม่ตรงกับวันเกิดซะทีเดียว แต่ว่าปีนี้ก็เปลี่ยนคอนเซปต์มาหน่อย ปกติจะเป็น จัดในแบบ โรงแรมในห้องอาหารในร้านอาหารบ้างที่มันจะแบบค่อนข้างแบบ private ปีนี้เราก็แบบเปิดกว้างเพราะอยากจะให้คนเข้ามาได้ร่วมงานแบบฟรีๆกันไปเลย ปกติจะต้องมีแบบว่าค่าเข้างานนะครับงานนี้ไม่มี <laughs> งานนี้คือแบบเพื่อการกุศลเราอยากจะแบบคือให้ทุกคนมาสนุกมาร่วมทำบุญด้วยกันจริงๆครับ สำหรับซิงเกิลล่าสุดนะครับเพลงคิดถึงดังๆที่ปล่อยมาแล้วก็ต้องขอบคุณจริงๆ ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงแล้วก็ผู้ฟังทุกคนนะครับ คือมัน feedback เนี่ยสำหรับตัวณัฐเนี่ยเรียกว่าดีเกินคาดจริงๆ แล้วก็มันเป็นเพลงที่แบบว่าทำให้หลายๆคนเนี่ยที่ไม่เคยรู้จักณัฐมารู้จักณัฐด้วย แล้วก็แบบชื่นชอบผลงานเพลงขึ้นมาก็ดีใจมากๆนะครับ แล้วก็แบบเวลาเห็นคู่รักเอาเพลงนี้ไปร้องให้กันฟังหรือเอาไปแชร์ใน Facebook เอาแบบว่ามีคนมาเขียนคอมเมนต์ใน YouTube ให้กันเองอะไรเงี้ยเป็นคู่รักกันส่งเพลงนี้ให้กันเราก็รู้สึกว่าเอ้ยดีใจนะที่ผลงานเพลงของเราเนี่ยได้เข้าไปเป็นเหมือนส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งในเรื่องราวชีวิตเรื่องราวความรักของหลายๆคนครับก็ต้องขอบคุณมากๆจริงๆครับต่อจากคิดถึงดังๆนะครับก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับชื่อเพลงว่าฉันยังอยู่ทั้งคนนะครับเพลงนี้เป็นเพลงรักอบอุ่นแบบโรแมนติกมากๆก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ณัฐได้แต่งทำนองเองด้วยนะครับแล้วก็รวมอยู่ในอัลบั้มชุด 361 องศาณัฐ ศักดาทรครับซึ่งเนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยก็จะไปถ่ายทำ MV กันแล้วแล้วก็ MV ก็จะปล่อยมาต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์พอดีเลยครับทำไมตัดสินใจมาเขียนทำนองเองจริงๆแล้วณัฐเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่รู้แต่ณัฐเริ่มต้นในวงการทำงานเบื้องหลังก่อนที่จะเข้ามา อยู่ที่ AF นะครับคือเคยผลงานแรกสุดเนี่ยคือแต่งทำนองเพลง ชื่อเพลงว่าทดแทนกันไม่ได้ให้กับน้องแคลแคโรลินตอนนั้นเป็นอัลบั้ม Triple Flavor ของที่แกรมมี่นะครับแล้วก็คือทำเป็นฟรีแลนซ์แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยค่อยเนี่ยมาประกวด AF ก็คือจริงแล้วเราก็ชอบแต่งทำนองชอบอะไรอยู่แล้ว แล้วก็อัลบั้มแรกก็มีแต่งทำนองบ้างเองเหมือนกันแต่ว่าอัลบั้มที่2นี่คือแบบลุยแต่งทำนองเองแทบจะเกือบทุกเพลงในอัลบั้มอะไรเงี้ยครับก็คือมีส่วนร่วมมากขึ้นแล้วก็อยากจะโตขึ้นด้วยเงี้ยครับงานอย่างอื่นที่อยากลองอะครับก็มีอย่างหนึ่งในวงการบันเทิงที่ยังไม่เคยทำก็คือเล่นแสดงหนังอะไรเงี้ยครับก็จริงเราก็อยากลองนะ แต่ว่าอันนี้มันแล้วแต่ ผู้ใหญ่มากกว่าครับว่าเขาอาจจะมีใครเล็งเห็นว่าเราเหมาะสมกับบทไหนไหมอะไรเงี้ยถ้าไม่มีมันก็ช่วยไม่ได้ <laughs> งานเขียนหลาย ๆ คนก็ถามมานะครับว่าจะมีอีกไหมก็ที่เราพี่บกก็ถามมาเหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะเขียนอีกอะไรเงี้ยครับที่สำนักพิมพ์แต่ว่าคือช่วงนี้ยังไม่มีเวลานะครับก็ลุยเรื่องงานเพลงก่อนก็เพราะว่าตรงนี้มันกำลังไปได้ดีด้วยแล้วก็อยากจะทุ่มเทให้กับมัน แล้วก็คือหลังจากคอนเสิร์ตนั้นน่ะก็จะมีโปรเจกต์พิเศษออกมาอีกเป็นโปรเจกต์งานเพลง ซึ่งคราวนี้จะไปแจมกับคนอื่นในค่ายนะครับแต่ว่ายังบอกไม่ได้ว่าเป็นใครนะครับแต่ว่า ก็น่าจะพิเศษ น่าดูเลย ดีใจมากๆครับก็อย่างที่บอกนี่มันเป็นปีที่ 5 ในวงการแล้ว แล้วก็ บางทีเวลาผ่านไปเนี่ย มันก็ทำให้บางคนหายไปจากวงการบ้างแต่คือเราก็ดีใจที่เรายังเป็นหนึ่งคนที่ยังอยู่ตรงนี้ได้ แล้วก็ยังมีคนรักคอยสนับสนุนเราในทุกๆงาน แล้วก็ งานวันเกิดก็มารวมตัวกันมากมายจริงๆก็รู้สึกอบอุ่นมากๆครับขอฝากผลงานไว้กับทุกๆคนด้วยนะครับทุกๆอย่างที่กำลังจะทำออกมาสัญญาว่าจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดจริงๆครับแล้วก็ ยังไงก็ตามขอบคุณจริงๆครับขอบคุณดาราเดลี่นะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนที่คอยติดตามผลงานของณัฐมาโดยตลอดครับ
คิดถึงฉันไหม
แต่ก่อนที่เรานั้นจะได้ไปชมมินิคอนเสิร์ตจากหนุ่มณัฐ ศักดาทรเรามาถามความรู้สึกของพี่สาวแท้ๆของหนุ่มณัฐกันบ้างค่ะ
ค่ะชื่อดาวค่ะเป็นพี่สาวแท้ๆของณัฐค่ะก็วันนี้ขอเป็นตัวแทนคุณพ่อด้วยว่าคุณพ่อไม่ได้มาก็จะอวยพรให้น้องมีความสุขมากๆแล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็ขอให้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรเพราะช่วงหลังๆนี้น้องป่วยค่อนข้างบ่อยทำงานหนักนะคะขอให้แฟนคลับเป็นกำลังใจให้น้องต่อไปด้วยค่ะ
คิดถึงฉันไหม
และอีกหนึ่งคนสำคัญของหนุ่มณัฐ ศักดาทรที่เดินทางมาร่วมงานในวันนี้ด้วยนั่นก็คือคุณแม่ค่ะเราไปถามความรู้สึกของคุณแม่กันเลยค่ะ
มีความสุขมากค่ะที่ลูกเนี่ยเป็นที่รักของทุกๆคนนะคะ อันนี้ก็ 5 ปีมาแล้วนะคะที่ณัฐตั้งแต่ได้ รางวัลมาจากรายการ Academy AF เนี่ยค่ะนะคะ แล้วก็แฟนคลับก็ยังอยู่รักณัฐกันเหนียวแน่น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นความสุขของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ที่ว่าลูกเราเนี่ยเป็นที่รักของทุกๆคนค่ะภูมิใจแน่นอนในตัวลูกที่เป็นที่รักของทุกๆคนนะคะ แล้วก็เขาก็ทำหน้าที่ของเขา ตลอดเวลาเขาก็มีการพัฒนาตัวเองอะไรต่างๆเนี่ยค่ะเขาก็จะ เราก็ภูมิใจเขา ที่อยากจะฝากถึงลูกก็คือ พ่อและแม่เนี่ยในครอบครัวทุกๆคนเนี่ยภูมิใจณัฐนะที่ณัฐเป็นเด็กดีเป็นลูกที่ดี แล้วก็ เป็นที่รักของทุกๆคน แล้วก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วย ขอให้ลูกรักษาสุขภาพให้ดีด้วยนะเพราะมันเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ลูกเนี่ยมีชีวิตอยู่หรือทำการงานได้อย่างเต็มที่นะครับ
คิดถึงฉันไหม
และตอนนี้ค่ะหนุ่มณัฐ ศักดาทรของเราก็พร้อมแล้วไปชมมินิคอนเสิร์ตสไตล์อะคูสติกที่แสนจะอบอุ่นกับหนุ่มณัฐกันเลยค่ะ
ห่วงจริงๆนะ ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอย ตามเธอไป อย่าอดนอนนะ มื้อเช้าเธอควรจะกินอะไรให้อิ่มไว้ แล้วระวังดีๆเวลาจะไปไหนไกล ขับรถถ้าง่วงก็จอดไว้ นอนเอาแรงนะเธอว่าไงต่อครับ เข้านอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืมแต่ใจมันก็คอยจะถามเธอ ทุกที คิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนขอฟัง บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ ตลอดเวลาหรือเปล่า
เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการตีซี้ตีสนิทแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมความสนุกสนานในงานวันนี้ก็ยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้ค่ะตอนนี้ได้ฤกษ์เป่าเทียนตัดเค้ก Happy Birthday หนุ่มณัฐ ศักดาทรกันแล้วว้าวว้าวว้าวจะซึ้งและประทับใจแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
Hey! Hey! Happy birthday, happy birthday to you. One more. Happy birthday to you. Ha! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณครับ มีความสุขมากๆครับคุณศักดาทรนะฮะ ขอให้ทุกคนที่รักณัฐชื่นชมแล้วก็คอยสนับสนุนผลงานของณัฐมีความสุขมากๆเช่นกันนะครับ
คิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริงๆ
ตลอดเวลา
สำหรับวันนี้แฟนคลับณัฐ ศักดาทรก็คงจะเต็มอิ่มกับงานรักดังๆในวันดีๆวันนี้นะคะได้เห็นรอยยิ้มของทุกๆคนหนุ่มณัฐก็คงจะหายเหนื่อยแล้วล่ะค่ะรายการตีซี้ตีสนิทของเราก็ขอให้ณัฐมีความสุขกับชีวิตและการทำงานที่รักเป็นศิลปินที่น่ารักเสียงดีมีคุณภาพแบบนี้ตลอดไปค่ะแต่น่าเสียดายค่ะเวลาของรายการหมดลงแล้วพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 25 นาทีทางช่อง Daradailty TV ค่ะ
คิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง